เขาเป็นบ่ขึ้น เอาหัวกันอะไรบ่
แมนครับอะไร เลยจังไงมา
แมนต่อเพลงนี้
เอาไม้ต่อเลยใช่ไหมครับ ต่อเพียงนี้ครับพี่น้องครับ รอฟังนี้ได้ไหมนี่รอฟังนี้ได้ไหม หรือว่าขึ้นนี่ก่อนกำลังจะไปขึ้นเวทีครับขอพรนะแม่ ขอครับผม อ๋อ ครับขออนุญาตนะครับ กำลังจะคืนแล้วครับผม FC พี่แมนค่ะ FC พี่แมนนี่คือวัฒนธรรมของพี่แมนนะครับก่อนจะขึ้นเวทีของใครก็จะขออนุญาตแล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ขึ้นแล้วครับพี่น้องก็ไลค์ก็แชร์ไปนะครับผม ขึ้นจอ ขึ้นจอกลางเหรอขึ้นกลางขึ้นจอใช่ไหม ครับผมเพื่อนไหนขึ้นจอนะครับ ไอ้ขึ้นจอ อ๋อขึ้นไฮโดรลิก นะครับรอเบิ้งพี่น้องอยู่ไฮโดรลิกเด้อครับพี่น้องครับผม ตอนนี้หัวหน้าแมนมา standby แล้วนะครับผม บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ แชร์แล้วขอบคุณแชร์วนไปนะครับผม อ๋อครับผม ไอ้กำลังจะขึ้นเด้อครับผม ไลฟ์เลย กำลังจะขึ้นจอนะครับเอ้ยขึ้นไฮโดรลิกนะครับหัวหน้าแมน กดแชร์ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันนะครับ
ดาวรุ่งขึ้นรุ่นใหม่นะครับน้องขวัญน้องมานะ น้องต้นน้ำน้องยูโรนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับเป็นต้นกล้าใหม่นะครับของสาว
หัวหน้าจะขึ้นไฮโดรลิกนะครับผมหลังจากต่อจากดาวรุ่งนะครับ
ทุกท่านนะครับ มาเมืองชัยภูมิแล้ว ขันบ่พอศิลปินผู้นี้จะถือว่ามาบ่ฮอดบ่ถึงน้องนะครับ ตอนนี้มีโอกาสมาเยี่ยมหลังเวทีสาวน้อยแพง
ครับที่แรกว่าสิบ่ได้มาดอกครับแม่ว่าสิมาหนาไปที่ เทเลยบุส่วนอายว่าให้ชื่อกระเซ้ามาให้อ้ายไอโจ
หัวใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ครับ
เสียงเรียกเสียงได้ดีนะครับผมขอบคุณบอสโจด้วยครับผม หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กดแชร์ออกไปครับผม กดแชร์วนไปนะครับ โอ้ยอยากจะร้องมากเลย บัสเซียหัวหน้าใช่ไหม ใช่ค่ะ นะครับเราชมไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน กดหัวแชร์กดแชร์แล้วกดแชร์แล้ว กดแชร์ให้หน่อยครับ วันนี้ขอเป็นขวัญแมนจักรพันธ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ในใจน้องต้องมอง และใจ จังได้สาดนี้ ไอ้นี่ฮักแต่เธออาย สา
กดแชร์เลยครับพี่น้องครับ
วมา ใจ ฮักพี่สาย
ถือว่ามันเป็นโอกาสดีของพี่แมนนะครับ
เด้อ
เพราะว่าเราก็จะไม่ได้เห็นตรงนี้แล้วก็มาอุดหนุนเขา กดแชร์ออกไปครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยออกจอไงมาแล้วครับ มาแล้วครับแมนจักรพันธ์เพชรบ้านแพงนะครับ
ใจเราเอ๋ย เราไม่เคยใจดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังผู้หญิงคนนั้นที่เขาชังในความหวัง ความเธอ ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ความเพ้อสายตาเจ้าบ่เคยอาเจอรู้ตัวเสมอว่าใจรักของอาย เดี๋ยวมาน้องมองแต่ จากแล้วของไอแต่แค่ฝันแต่ขนาดนี้ก็บอกเขาให้ใจเราไปฝันไปแค่ฝันแต่ใจที่เขาสั่งว่าความใจพี่ต้องถึงจะมา ไม่เคยอยู่ทางสายตา มองมาเพียงนี้คืออาย ฝัน จะเอออายเอ เสียใจเพียงแต่เพียง เจ้ามาคอยอายจากไป มาใหม่กับมือ เมื่อ อายบอก
แชร์เลยครับแชร์ลงกลุ่มเลยครับ
ยังเคย
แชร์เลยครับแชร์ลงกลุ่มเลยครับ
ใจ ไอ้คนใจแล้วมาหาคนหอดหาไอ้ ที่ว่าลงที่สักด้วยที่เราคนนั้นละพี่ก็คือความใจนะ จากหน้า เราไอ้ได้บอก ขอให้ไอ้ได้คู่ต่อ สายตา หันมาบอกไอ้ไม่บอกหรือผู้บอก จากที่คอยเธอเทวา ภาวนาคอยรอให้เจอ สายเย็นคอยไอ้เจอ กับกัน กันชั่วฟ้า ฟ้า เป็นดวงทาง ไปไหนเจ้า โท หากไปนะ หากอายหักแต่เจ้า นะ ไม่ใครเลย เจอคนที่มันนั่ง ที่หาเจ้าบ่ได้คนที่ไว้ใจบ่ได้หามองก็บ่มีคอยที่สมหวังกันไว้คอยหักเจ้าแค่นั้น ที่สุดในใจ บอกไหม มา เออ ขอเสียงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ขอเสียงแฟนคลับแมน จักรพันธ์เนี่ย ขอบคุณครับ เห็นใจคนดี เสียมาหลายวัน จะแบ่งปันเวลาไปหลายละไม่เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด
แฟนคลับพี่แมนเยอะมากบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกเลย
ไม่
เยอะมาก
ให้เก็บเอาเป็นธรรมดา ที่จะไม่
กดแชร์เลยขอบคุณบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่ประทับใจเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากครับ
เป็นจังไดพี่กระจังเจ้าเป็นจังไดพี่กระจังเจ้าบอกเป็นปากเป็นปากเองคนใจคอยขอส่งทางทางกันมาเราแต่เจ้าใจใจเสียคนรักแต่ว่าเรา
น่าจะมีระเบียบจะพาแกไปเลยรอเลย
แน่ใจ ผู้หญิงอยู่แก่ใจ ว่าพี่เมียแล้วอยากมาสาให้โอกาสแล้ว มือเห็นแล้วรักไอ้นาง
แฟนคลับทุกคนขอบคุณบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่อยเร็วคอมเมนต์เร็ว
นอนกอดเมียกอดลูก นึกถึงให้ความ
พิมพ์คำว่าขอบคุณบอสโจ รัวๆเลยนะครับ และขอบคุณแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้บอสแมนเช่นกันนะครับ
โอกาสดี ที่จะรีบให้ฉันได้ อยากไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ทำแม่ตายก็ไม่เหลือใจ
พิมพ์คำว่าขอบคุณบอสโจนะครับผม
ใครว่าชัวจะตั้งเขาชาวบ้าน เพราะที่เรา
กดแชร์ไปนะครับขอบคุณบอสโจนะครับ
ยังต้องการอาปาน้ำรอ เป็นจังไดที่น้องเป็นอายเป็นจังไดที่น้องเป็นอายบ่อายมาจากไอ้คนเด้อเพื่อหัวใจอายให้น้องที่ก็รอ ที่ก็รอจะจากไอ้น้องอาย ที่คืออาย อยู่เป็นสอง โอ้ยเพื่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ปากกาแป้งขอแป้งนี้ก็
สวดสวดครับพี่น้อง
บอสโจมาเองนะครับผม
ป้าจักสิขอบคุณจังใดดีขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณพี่ดาวนะครับสาวนครกาหลง ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนครับพี่น้องชาวคอนสวรรค์ชัยภูมินะครับขอบคุณ
มาเบิดอำเภอเลยบอกพี่น้องมาเบิดอำเภอเลยบ่นี่โอ
ยังแต่ระเบียบตาใจไปขึ้นหมด้เลย
ยสุดยอดเลยกำลังใจอัญญะเลย
ผมว่ามาฮอด
แต่ว่าเสียดายปฐมมาวัดภูเขียวเนาะเราพานา
เด็กน้อยยังเงี้ยกัน เพราะว่าอย่างที่ยางเขาว่าผม
ไปขึ้นปฐมอีกเลิศนะ
บ่ฮอดฮอดหลังเวทีเลย
ได้ยินว่ามาเปิดวงเงินบ่หัวใจเป็นแฟน
แมนครับวงผมมาเหมือนเลยครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณก็มาแข้งนะครับน้องไส้มาเยี่ยมมาอย่างไม่ได้เอาขึ้นไปพอพี่บัวเรากันสองสามเพลงเลยสนุก นะครับออกงานมือเลยครับ
ออกงานอีกวันที่23ครับที่จริงบ้านโคมาง่อยนี่กับพี่วันที่16มีนานะครับพอกับหมอลำคนใจแฟนอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
โอ้อยู่ดีเลยบ่
ครับผม
ครับ
ฝากแฟนครับท่านสาวน้อยที่บ้านแพงครับหักแพง วัดโจหักแพงหมอลำสาวน้อยอย่าลืมแม่จักรพันธ์หมอลำคนใจแฟนเด้อพี่น้องเด้อนะครับหมอลำบ้านโศกฟ้านสวรรค์มีบุญมีงานเอินใส่เอินหาเมี่ยงใดครับขอบคุณทุกท่านแท่งเชี่ยแห่งใจนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ทุกบาทที่นี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ดีเจกาหลงน้ำนะครับกำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับพี่น้องครับวันนี้ที่ถามว่าอะไรครับพิเศษสุดสำหรับขอบคุณท่านเจ้าภาพครับงานนี้ถามว่ามีนะครับเจ้าภาพก็มีเวทีสาวหน่อยแพงนะครับที่นี่ครับวันนี้เป็นงานทำบุญฉลองอัฐินะครับคุณแม่ล้วน
กดแชร์ออกไปช่วยกันนะครับ
เขาฉิมนะครับแล้วก็พลเรือตรีหญิงประนอมวารีดีและกับงานบวชนะครับอุปสมบทนายแพทย์ตะวันสมชัยนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพใหญ่เลยนะครับนายประสิทธิ์วารีดีแล้วก็แม่บุญล้อมนะครับแล้วก็นายสุรพงษ์แล้วก็นายสำอางครูกองทรัพย์ผอ.พรทิพย์นะครับแล้วก็คุณ
ฮะ
พัฒนะแล้วก็นายรัศมีพร้อมกับบุตรหลานทุกคนปรบมือสดๆให้ท่านเจ้าภาพนะครับที่นี่นะครับ สุดยอดครับใจเย็นจ้างมาล่ำสไลด์พี่น้องเมืองฟรีครับผมเนาะเอาขอบคุณน้องแนนจันทร์พันหลายๆครับ
ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหมอลำอำเภอคอนสวรรค์
แมนครับปีหน้ากระซีหมอลำอีกหนึ่งวงครับ
หมอลำชัยภูมิ ฝากไว้ในพี่น้องเด้อ
เกิดขึ้นมากแล้ว
มาแล้วครับ
ครับภายใต้การบริหารของบอสโจร่วมกับเฮียหน่อยเจ้าของรายการหมอลำไอดอล
แมนครับผมตั้งหมอลำอีกหนึ่งวงครับเพื่อรองรับงานของสาวน้อยแพงครับแสงสีเสียงเครื่องต่างให้ของการที่การงานเนาะ
ปาดพี่น้องลงมาแล้วนะครับ มีแห้งบ่สวงบ่ โอ้ยสวงนะครับผม
ครับผมแต่ราคาจะซอฟต์ลงหน่อยนะครับเวที
แมน
ปาด
หน่อยกว่านี้ขนาดหมอลำคณะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวลำเพลินโชว์ฝากไว้กับพี่กับน้องครับผลงานการแสดงเป็นไปยังไงฝากไว้กับพี่กับน้องทำไมถึงทำเพราะว่าวงใหญ่งานมัน
เต็มไปแล้ว
เต็มมาแล้วนะครับ
วันนี้ขอบคุณท่านสสบอยขอบคุณป๋าวิทยา
มาให้กำลังใจ
แมนครับน้ำมันกำลังใจนะครับเอาโบยังไรครับอยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งแล้วพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับโบยังไรครับพี่น้องครับวันนี้
ส่งผลงานเพลงครับที่ คิดว่าเข้ากับเรื่องการปีใหม่นี้ เพลงมหาชนครับ
จบแบบเท่ๆยามออกรถเว ก็พันต่อ ยินดีนะ
ฟังมาก ไปทักทายเดมอนเนี่ยเดมอนอยู่ไหน พี่ฮอตดี้ ลงมาแล้วนะครับผม เอ็ดดีแท้สองเซียวนี่แม่เอา เจ้าสิบ่ได้เสียค่าเต้นให้ไอฮอตดี้
คิดฮอดดิ คือบ่ส่วนพญายลานมานำแน่อ้าย
คิดฮอด หน้าเวทีพญาลาน
บ่
นี่แหละครับ
คือบ่ส่วนแล้วเขามาหลังเวทีคิดฮอด
วงการหมอลำนะครับผม ครับไปเลยครับ รบกวนนะครับวันนี้
ทุ่งเข่าน่ะซากแน่แกมันดำคือเจ้าของหลาย
<laughs>
บอกทุ่งเข่าน่ะ
ฮอตดีจานะคือ
ว่า
แมนครับผมคิดฮอดตอนอยู่ระเบียบน้ำกัน อันนี้เพิ่นคุยกันนะครับ
ปีชาตินะครับมืออยู่ข้างกทมหลายๆดูฝากลูกผู้ใดเกิดขึ้นใหญ่ฝากไว้หลายแค่ได้
เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับผมหลังจากต่างคนต่างออกมานะครับผมเฮ็ดหน้าที่เจ้าของนะครับ สวัสดีแม่ไกรสอนด้วยนะครับผม ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับมาลัยออนไลน์จากแม่ๆนะครับที่มอบให้บอสวันนี้นะครับบอสแมนนะครับผมบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นอีกอย่างที่สะพรึงและก็สง่าที่สุดนะครับพี่น้องครับ บอสโจก็ให้โอกาสทุกๆศิลปินด้วยนะครับผมที่เข้ามานะครับ
ปีนี้เราจึงจัดโชว์พิเศษให้จังหวัด
นะครับผม
จ้างหลายที่สุดนั่นก็คือจังหวัดนี้ครับเลยมาเป็นโชว์นี้ครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
นานๆจะได้เห็น
ทั้งหมดปีนี้170งานนะครับจังหวัดเดียวครับพี่น้อง
นี่ เมลาตีว่า แตงคูจินแน่ว่าสันว่า
เอา
ยังติดภาพคูจินอยู่
ให้มันก็ได้เอาให้มันก็ได้
<laughs> เวลาตีจากอุดรนะ
วันนี้คน ฟังแต่ฉายาเขากับพี่น้อง นิสัยดีอีหลีเด้ ผู้ใดว่าคนดีนิสัยจังซั่นจังซี่
เอาแล้วเอาแล้ว
อีหลี ตั้งแต่ฉายาเขา
เจ้าหากินง่ายเนาะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เขาต้องยอมว่าเขาใส่ใส่ไม่
พี่น้องย่องมาคักเด้ออยู่ในนี่เด้อสองคนมาพอกันนี่ว่าสันว่า
เดี๋ยวมันจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่
เด้โอ้ยขอบคุณมากๆแมนครับ
เดี๋ยววันเวลาจัดสรรเดี๋ยวก็ได้พอกันครับ ก็ได้ร่วมกัน
เอาไปทางหนาก่อน
เอาโอเค
มันมาเด้อเพื่อนเด้อมันตลอดปลอดภัย รับรวยรวยเร็วก็รวยอีกรวยไปซื้อเสียงทางฟ้าเยอะตก
เออนะครับ ขอบคุณพี่ฮอตดี้มากๆนะครับมันๆเด้อไอ้ สุดยอดนะครับผม ไปขอบคุณบอสโจ หาบอสโจอีกรอบนะครับ อุ๊ยอุ๋งอิงมาพอดีเลยเดี๋ยวดูอุ๋งอิง โอ้น้องอุ๋งอิงมาพอดีเลย ป้ายูทูบเบอร์ไลฟ์อีหลีไอแมน ป้ายูทูบเบอร์อุ๋งอิงเยอะมากนะครับ วงเราควรเป็นอย่างนี้ก็ควรจับกล้องใส่ที่เยอะๆแบบนี้บอกเลย ต้องจัดใหม่แล้วล่ะศิลปินนะ บรรยากาศอุ๋งอิงนะครับ น้องอีพี่แมนนะครับผม ตอนนี้พี่แมนรอกับ อิงด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ององค์อิงนะครับพี่น้องครับ ก่อนน้องจะขึ้นเวทีนะครับผม ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
บาสล่าสุด เซอร์ไพรส์นะครับพี่น้องครับผม น้องอุ๋งอิง
เอาอีกละตีเอาอีกละตี
เอาอีกแล้วสิ พี่ฮอตดี้ก็อดใจไม่ไหวครับตอนนี้ ใส่เอามา ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ3 2 3 2
คุณแม่ก็มานั่งดูนะครับ
อีกรอบนะครับ
ไม่สิทายแม่นะ
น้องกลาง
<laughs>
รีวิวใหม่กันนะเพราะว่าทักแชทไปแล้วบ่รับ
แม่ครับแม่ผ่อนบอกว่าให้
เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเซอร์ไพรส์อีหลีนะครับผม น้องอุ๋งอิงว่าหัวหน้าแม่นบ่รับน้องนะครับเลยมาอยู่สาวน้อยนะครับผมหัวหน้าแม่นตกใจเลยครับพี่น้องครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนช่อง
เป็นบุญๆนะครับเชิญเลยครับเอาตามสบายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง
เป็นไงครับยอดวะ
เซอร์ไพรส์มากครับ
ยักช่องครับยักช่อง
ใช่โอ้หลายซองอย่างนี้
ร่ำพัดก้อยมาเนี่ยร่วมกัน
อ๋อนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม อันนี้เป็น สื่อมวลชนนะครับโอ้เยอะมากเลยประทับใจนะครับประทับใจสาวน้อยมากๆนะครับ หาดูได้ยากนะครับวิวนี้ ครับผมไปเลยครับ ไปเลยครับ ขอบคุณ200ท่านนะครับกดแชร์ออกไปนะครับผม กดแชร์ออกไปครับ ไป ไอ้ จังหน่อยเรามาถาล่าเราก่อนเลย น่ะ สวัสดีครับ ปิดไลฟ์หน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิสุขุมทุกคนครับ
อัน น้องอุ้งอิงว่าจะไหนก่อน น้องอุ้งอิงว่าจะไหนก่อน ปีกข้างไปในเด้อครับ ไปเลยครับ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  โอ้
มีแมวมีแมว เดี๋ยวไปวิ่งเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หลาขอเว้าเรื่องราวของหลาจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หลาเป็นเด็กน้อยหลาก็หาเลี้ยงงัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะ อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
ปิดไลฟ์หน่อย
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนและ